การเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของประเทศไทยในชื่อรบ-01 ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคอาเซียนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี่ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่แต่เป็นสัญลักษณ์ของการก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีการทหารของไทยอย่างแท้จริงการที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถพัฒนาเครื่องบินรบยุคใหม่ด้วยตนเองได้ทำให้หลายประเทศต้องหันมาจับตามองบทบาทของไทยในมิติความมั่นคงมากขึ้นรบ-01 ถูกนำเสนอว่าเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยระดับโลกเข้าไว้ด้วยกันตั้งแต่ระบบล่องหน เรดาร์ขั้นสูงไปจนถึงการรบแบบเครือข่ายข้อเท็จจริงที่ว่าเครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบและผลิตในประเทศไทย 100% ยิ่งตอกย้ำถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยและแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไป แต่กำลังก้าวสู่การเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีทางทหารด้วยตนเองอย่างเต็มตัวแนวคิดในการพัฒนาเครื่องบินรบ-01 เกิดจากวิสัยทัศน์ระยะยาวของกองทัพอากาศไทยที่ต้องการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศและสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในอนาคต โครงการนี้ไม่ใช่เพียงการสร้างเครื่องบินหนึ่งลำแต่เป็นการ ระวางหลักฐานองค์ความรู้ด้านอากาศยานขั้นสูงตั้งแต่วิศวกรรมโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินไปจนถึงซอฟต์แวร์ควบคุมการรบการพัฒนารบ1ใช้แนวคิดสงครามยุคใหม่ที่เน้นการรับรู้สถานการณ์แบบเรียลไทม์การเชื่อมโยงข้อมูลและการตัดสินใจที่รวดเร็วนักพัฒนาไทยได้ศึกษาประสบการณ์จากเครื่องบินรบชั้นนำของโลกเช่น F-35 และนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของภูมิภาคอาเซียนผลลัพธ์คือเครื่องบินรบที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออวดเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวแต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานจริงในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อนและท้าทายหนึ่งในจุดเด่นสำคัญของรบ-01 คือการออกแบบโครงสร้างที่เน้นคุณสมบัติล่องหน Stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามรูปทรงของตัวเครื่องถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ในทุกมุมมองพร้อมใช้วัสดุพิเศษที่ช่วยดูดซับคลื่นเรดาร์เทคโนโลยีนี้ทำให้รบ-01 สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างลับๆและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตในสนามรบสมัยใหม่นอกจากนี้โครงสร้างของเครื่องยังใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบินและลดภาระของเครื่องยนต์การผสมผสานระหว่างอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง กับวัสดุยุคใหม่ทำให้รบ-01 มีสมรรถนะที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบยุคที่ 5 ของโลกและเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงได้ด้วยตนเองหัวใจสำคัญของเครื่องบินรบยุคใหม่คือระบบเรดาร์และรบ-01 มาพร้อมเรดาร์แบบ AESA Active Electronically Scanned Array ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำเรดาร์นิดนี้สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันและทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีทำให้นักบินมีข้อมูลที่ครบถ้วนในการตัดสินใจนอกจากเรดาร์และรบ-01 ยังติดตั้งเซนเซอร์รอบทิศทางที่ช่วยสร้างภาพสถานการณ์การรบแบบ 360 องศาข้อมูลทั้งหมดจะถูกประมวลผลและแสดงผลในห้องนักบินอย่างเข้าใจง่ายช่วยลดภาระของนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้รบ 1ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่เป็นศูนย์กลางข้อมูลทางอากาศที่มีบทบาทสำคัญในสงครามยุคดิจิทัลหนึ่งในความก้าวหน้าที่โดดเด่นของรบ-01 คือการนำปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและสนับสนุนการตัดสินใจของนักบินระบบ AI สามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วและเสนอแนวทางการปฏิบัติที่เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ เช่นการเลือกเป้าหมายการหลบหลีกภัยคุกคามหรือการจัดลำดับความสำคัญของภารกิจสิ่งนี้ช่วยให้นักบินสามารถมุ่งเน้นไปที่การควบคุมและยุทธวิธีมากขึ้น ลดความเครียดและความผิดพลาดในการรบเทคโนโลยี AI ในรบ 1 แสดงให้เห็นถึงการก้าวสู่ยุคใหม่ของการรบทางอากาศที่มนุษย์และเครื่องจักรทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพรบ-01 ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับระบบ C4ISR อย่างเต็มรูปแบบซึ่งหมายถึงการเชื่อมโยงการบังคับบัญชาการควบคุมการสื่อสารและข่าวกรองเข้าไว้ด้วยกันเครื่องบินสามารถ ลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยภาคพื้นดินเรือรบและอากาศยานอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ทำให้เกิดการรบแบบเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพสูงการเชื่อมต่อเช่นนี้ช่วยให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและเพิ่มความได้เปรียบในสนามรบรบ-01 จึงไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบที่เชื่อมโยงกันทั้งกองทัพในด้านสมรรถนะการบินรบ-01 ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงสามารถปฏิบัติการได้ทั้งการรบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินห้องเก็บอาวุธภายในช่วยรักษาคุณสมบัติล่องหนขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธ หลากหลายประเภทตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นหรือระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงความยืดหยุ่นนี้ทำให้รบ-01 สามารถตอบโจทย์ภารกิจได้หลากหลายรูปแบบและเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยในอนาคตการพัฒนารบ-1 ส่งผลกระทบเชิงบวกต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยอย่างมหาศาล โครงการนี้ช่วยสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูงทำให้ประเทศไทยสามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาอากาศยานและระบบอื่นๆในอนาคตนอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างงานในภาคอุตสาหกรรมขั้นสูงการมีเทคโนโลยี เป็นของตนเองยังช่วยลดต้นทุนในระยะยาวและเพิ่มความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศการเปิดตัวรบ-01 ได้รับความสนใจจากนานาประเทศโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนหลายประเทศมองว่าไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหารในภูมิภาคขณะที่บางประเทศเริ่มประเมินผลกระทบต่อสมดุลอำนาจทางอากาศ ความสนใจนี้สะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์และบทบาทของประเทศในเวทีระหว่างประเทศได้อย่างแท้จริงในอนาคตรบ-01 อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีการบินทหารของไทยความสำเร็จของโครงการนี้ แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการสร้างสรรค์นวัตกรรมระดับโลกหากมีการลงทุนและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องกองทัพอากาศไทยอาจก้าวสู่ยุคใหม่ที่พึ่งพาเทคโนโลยีของตนเองอย่างแท้จริงและมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนในระยะยาว